สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแฟนซีนมข้น
ปลาตั้งโกะ
นมข้นปาท่องโก๋ แต่ความพิเศษของ ปาท่องโก๋ก็คือไม่ใช่ปาท่องโก๋ตัวละบาทนะคะ
เดี๋ยวพี่ยกให้ เดี๋ยวยกให้ดิพี่ยกให้
อันนี้เป็นปาท่องโก๋สเปน เป็นชุดคุณแม่ซื้อมาเป็นชุดแบบพี่อันหนึ่งอัน
พี่กินให้
ให้ช่วยกันชิมว่ารสชาติเป็นยังไง สู้ปาท่องโก๋ไทยได้ไหม เพราะว่าหนึ่งชุดมี10เส้นแล้วก็
อร่อย
มีนมข้นให้หนึ่งกระปุกแบบนี้นะคะ ถูกมากเลย ก็จะเป็นของโปรดของเด็กๆที่ทานง่าย
ตรง
ใช่ไหมอ่ะ
ละบาท
เนี่ยจิ้มนมให้คุณผู้ชมทาน พี่ทานบอกรสชาติก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อย
เหมือนปาท่องโก๋ไทยบ้านเราไหม
หวานหวาน เหมือน
แต่มันไม่พองนะคะ คุณผู้ชมดูไส้ข้างในมันจะตันๆอร่อย
แล้วก็อร่อย
อร่อยมาก แล้วก็ ไม่แพงด้วย แถมนมให้ด้วย คุ้ม
เหมือนอนุบาลพี่ถึงอนุบาลเลย
ใช่
ตอนอนุบาลพี่ก็กิน หลังอาหารตอน กินอาหาร กินปลาตั้งโกะกัน แบ่งกันกิน
ใช่อร่อย
กินคนละกลุ่มกลุ่ม
หนูไม่แบ่งใคร
หนูไม่แบ่งใครเลย
เพื่อนก็ฟ้องครู
ต้องมีน้ำใจ เหลืออีกกี่อัน เหลืออีกคน เหลืออีกหลายอันมากค่ะ เพราะว่าแบ่งกันลูก แบ่งพี่อ้ำอันนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ซื้อให้ใหม่
หนูจะกินคนเดียว
หนูจะกินอีกกี่อัน ให้แม่ไหมคะ
น้ำจิ้มไม่แบ่งใครเลย
งั้นกลับห้องนะ งั้นกลับห้องนะ เอ้า เดี๋ยวพี่อ้ำต่อไปมารีวิวสลัมโฟมพาร์ตี้กันเนาะ งอนไปละ กินคนเดียวไปละ ต้องมีน้ำใจแบ่งปันกันสิคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือให้ตัวเองหน่อย เดี๋ยวพี่อ้ำจะมารีวิวสายไหมกับคุณแม่แทน ตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ โอเค
มีสายไหมกับนม